สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมมีลูกค้าทางไกลจากอำเภอบอระบือนะครับจังหวัดมหาสารคาม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลแมกนัมนะครับรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับสั่งพร้อมกัน2เครื่องเลยนะครับ อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ2เครื่องนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเครื่องรอบๆนะครับ เครื่องยนต์ 15.5 แรงนะครับ รับประกันคุณภาพ1 ปีเต็มครับ ตัวนี้ก็แถมมูเล่หน้าสีให้ด้วยนะครับนี่มูเล่หน้าสี แล้วก็น้ำมันเครื่องก็แถมให้ด้วยนะครับ นี่ครับชุดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจกุญแจก็ให้มา2ลูกนะครับ อันนี้ก็ตาไฟหน้านะครับ ไฟหน้า จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ นี่เป็นไฟหรี่ด้านข้างนี่ไฟหน้านะครับ นี่ครับ ด้านข้าง เครื่องหนึ่ง เครื่องยนต์ก็ได้เติมน้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซลเรียบร้อยนะครับผมทั้งสองเครื่องนี้ เติมเรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวมาลองเครื่องให้เลยนะครับ บอกว่าก็บอกกันมา ไฟหน้าครับ เร่งประมาณเนี่ยพ่อครับประมาณนี้เร่งประมาณนี้ ก็ระบาด โอเค เดี๋ยวลองเครื่องกันต่อหมุนเอาหมุนเอาเครื่องหมุนเอา เยอะนี่มากก่อนกัน โอเคครับลองเรียบร้อยนะครับเครื่องนี้ติดได นะครับ สายพร้อมนะครับเครื่องนี้เดี๋ยวเราจะหมุนเอานะครับ
เป็นอีกอยู่
นะครับ อันนี้ต้องหมุนเอานะครับรุ่นตัวนี้เครื่องนี้ แมกนัม155นะครับติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจ พอละบัด พอละ พอละ โอเคครับ ก็ลองเครื่องให้ลูกค้าประมาณนี้นะครับ สองเครื่องนี้เดี๋ยวทางร้านไปส่งเองนะครับถึงหน้าบ้าน อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นเครื่อง ใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับเครื่องใหม่นะครับมือหนึ่งนะครับ นี่ครับลังสินค้า ราคาเครื่องก็อยู่ที่ 36,500 บาทนะครับ 36,500 บาท รวมจัดส่งนะครับรวมจัดส่ง 36,500 บาทนะครับรวมจัดส่ง ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้แถมนะครับผมตัวนี้ สายก็ไม่ได้แถมนะครับ แถมให้แต่มูเล่นะครับมูเล่หน้าสี่กับน้ำมันเครื่องนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ